มีที่เที่ยวอยู่ ห้าสิบห้า สถานที่ ถ้าจะเอาให้ครบก็คงจะต้องอยู่ที่นี่หลายปี <laughs> ด่านเจดีย์สามองค์นะครับ เขตชายแดนพม่า สุดทางแล้ว นั่นคือชายแดนนะครับ ประตูที่จะข้ามไปประเทศพม่า วันนี้วันธรรมดาคนน้อยก็โอเคนะ ไปไหนไปกัน